ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเก๋ Merry frog อีกครั้งนะครับ ซึ่งคลิปก่อนนั้นผมได้รีวิวคันมังกรม่วงไปนะครับ ที่ผมตั้งชื่อว่ามังกรม่วงนี่คือผมตั้งเองนะครับ คือคันมันเป็นสีม่วงนะครับ แล้วก็มันเป็นลายมังกร ซึ่งอันนั้นก็มีคนสอบถามกันเข้ามาในไปทาง Facebook ส่วนตัวของผมเยอะค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผม ก็ในราคาถูกอีกเช่นเคยนะครับ ต้องยอมรับว่าตอนนี้กระแสชิงหลิวมาแรงมากนะครับ ค่อนข้างแรงมากที่สุดเลยนะครับ ผมก็เลยอยากแนะนำน้องๆมือใหม่หรือเพื่อนๆ ที่อยากได้คันดีๆ ถูกๆไว้ใช้กันนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ หรือว่าคนที่ตกเป็นอยู่แล้วอยากลองใช้ก็ลองหามาดูนะครับ ซึ่งคันนี้ผมจะเรียกมันว่า คันดำทองแล้วกันนะครับ เพราะว่าเออสีมันเป็นดำทองนะครับ แต่ว่ามันสกรีนเหมือนคล้ายๆใบเป็นทางไดว่านะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันก๊อปหรือเปล่าหรือไงนี่ครับ ประมาณนี้นะครับนะครับผมแบงค์เช่นเดิมนะครับ เห็นเป็นลายผ้าเหมือนเดิมนะครับผมทั้งคันนะครับ ยกเว้นทางปลายนะครับ ทั้งคันนะครับ เป็นลายคาร์บอนทั้งคันนะครับ เป็นคาร์บอนลายผ้าทั้งคันนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นแค่ตรงโคนคันอย่างเดียวนะครับ เป็นทั้งคันนะครับผม เห็นนะครับ อ่าครับ คันนี้ weight น่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่ เอช นะครับ ค่อนข้างอ่อนนะครับ คันนี้ไม่แข็งเหมือนมังกรม่วงนะครับ มังกรม่วงจะอยู่ที่ประมาณ หก เอช นะครับ คันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่ เอช นะครับ คันค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ ไม่อ่อนไม่แข็งไปนะครับ คันค่อนข้างสวยคันนี้ ราคาอยู่ที่ประมาณไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ บาทอีกเช่นกันนะครับผม แต่ว่าต้องเสี่ยงหน่อยเพราะว่าการจัดส่งที่แพ็คห่อสินค้ามาก็ต้องเข้าใจนะครับ ว่าคันนี้มาจากจีนนะครับ อาจจะส่งขนส่งอาจจะช้าล่าช้าหน่อย อาจจะมีปัญหาหน่อยนะครับผมถ้าสนใจนะครับ ลอง search เข้าไปดูได้นะครับสำหรับน้องๆมือใหม่เพื่อนมือใหม่ ลองเข้าไปดูที่ใน Lazada นะครับ แล้วจะเจอคันแบบนี้แน่นอนนะครับผม โอเคนะครับ ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากๆครับ